สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของถ่าน UltraFire ที่ขายกันใน เว็บออนไลน์นะครับ ตัวนี้จะขายดีมากๆเลยเนื่องจากว่า จะขาย ราคาที่ไม่แพงแล้วก็ เขาบอกว่าความจุเขาเยอะ กับราคา ตัวนี้ผมซื้อมาคู่หนึ่งไม่ถึง100 บาทนะครับ แตกต่างกับยี่ห้อหนึ่งคือยี่ห้อ Panasonic 1 ก้อนความจุ 2,600 มิลลิแอมป์ชั่วโมง 350 บาท แต่ตัวนี้เห็นไหมฮะ 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง เป็นถ่านลิเธียมไอออน รหัส 18650 นะครับ ถ่านนี้ ทำไมถึงได้นำมาใช้งานในปัจจุบันเนื่องจากว่าถ่านนี้เป็นถ่านที่ค่อนข้างที่จะ standard นะครับ ใช้งานได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายแรงสูง pointer หรือว่าเลเซอร์ แล้วก็ใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ เป็นงาน DIY ครับ แล้วก็จะมีบอร์ด DIY ในการชาร์จด้วย ทีนี้วันนี้ผม นี่คือสเปคของเขานะ 3.7 โวลต์ลิเธียมไอออน รหัสถ่าน 18650 ความจุนะครับของถ่าน 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ที่ ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่ามีความสงสัยนิดนึงว่า ไอ้ตัว 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมงจริงๆแล้วมันได้เท่านี้จริงๆหรือเปล่านะครับ ทำไมราคามันถึงถูกจัง ทำไมถึงถูกจัง แตกต่างจากยี่ห้อ Panasonic ที่ผมเคยซื้อมานะครับ 3,000 ขนาดความจุ 2,600 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ราคา 350 บาท มันก็หมายความว่าความจุหมายความว่าอะไรฮะ 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง หรือ 9.8 แอมป์ต่อชั่วโมง หมายถึงว่าถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นกินกระแสที่ 9.8 แอมป์ มันจะใช้เวลาในการ ใช้งานของอุปกรณ์ไฟฟ้านั้นได้ 1 ชั่วโมง ถ้าเกิดตัว Panasonic ที่ผมซื้อมา 2,600 มิลลิแอมป์ชั่วโมง หรือ 2.6 แอมป์ชั่วโมง หมายถึงว่ามันจะสามารถจ่ายให้อุปกรณ์นั้น ถ้าอุปกรณ์นั้นกิน 2.6 แอมป์ มันก็จะจ่ายได้ ให้อุปกรณ์นั้นได้ 2.6 ชั่วโมง ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะทดสอบกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนนะครับ เราจะต้องมี รางถ่าน DIY ที่ผมทำขึ้นมาเองนะ อันนี้คือรางถ่าน DIY ที่ทำขึ้นมาเอง เป็นรางถ่านของถ่านลิเธียมไอออน 18650 นะครับ แล้วก็ จะมีที่คีบบวก แล้วก็ บวกแล้วก็ลบนะฮะ อันนี้ทำขึ้นมาเอง รางถ่าน ต่อไป เป็น USB tester นี่คือพระเอกของเราที่จะ test เดี๋ยวใช้ดูฟังก์ชันมันนะครับว่าฟังก์ชัน มันมีอะไรบ้าง ฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะ ต่อไปก็จะเป็น ตัว โมดูลชาร์จ อันนี้เป็นโมดูลที่เป็นเราสามารถทำ power bank ได้นะครับเป็นโมดูลชาร์จ ที่ ใช้แบต 18650 ตัวพอร์ตด้านล่างเป็นพอร์ตไมโครจะเป็นตัวชาร์จ ไฟบ้านเข้า ส่วนพอร์ต USB 2.0 Standard จะเป็นพอร์ต Output ที่จะจ่ายให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า 5 โวลต์ อันนี้คือเป็นโมดูลชาร์จ ที่แปลงไฟขึ้นเป็น 5 โวลต์ต่อไปนะ เป็นหลอดไฟ USB 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้สเปคเขาเขียนไว้ที่กินกระแสไปที่ประมาณ 140 ถึง 170 มิลลิแอม อัตราการกินกระแสนะครับ 140 ถึง 170 มิลลิแอมนะฮะ ต่อไปเราจะเริ่ม ทดสอบกันนะฮะใส่ถ่าน ใส่เรียบร้อย แล้วก็ที่ขีด ต่อไป เราจะมา test แบบไม่มีโหลดนะฮะ ตัว USB tester มาแล้วนะครับ มาแล้ว นะตัวนี้ยังไม่มีโหลดนะ ไม่มีโหลด ตอนนี้อ่านได้นะฮะเดี๋ยวจะให้ชี้ให้ดูทีละค่านะครับ ตัวนี้คือโวลต์ ที่ออกจากบอร์ดนะฮะโวลต์ที่ออกจากบอร์ดตัวนี้นะโวลต์ที่ออกจากบอร์ดตัวนี้ เดี๋ยวผม reset ก่อน จะ reset ก่อน โอเค อ่ะ reset แล้ว อาจจะให้ดูทีละจุดนะครับ ตัวนี้คือ 5.06 โวลต์ครับ ที่เป็นบอร์ดตัวนี้ ทำแรงดัน เปลี่ยนจาก 3.7 3.7 ขึ้นมาเป็น 5 โวลต์นะครับ ตอนนี้ 0.00 แอมป์คือยังไม่มีการใช้งานหรือยังไม่มีโหลดนะครับ 1 เลข 1 ตัวนี้ก็คือเป็นโหมดที่ 1 ที่เราจะ ทำการบันทึก 33 องศาคืออุณหภูมิบอร์ดตอนนี้อุณหภูมิบอร์ดตัวนี้ไม่รู้เป็นไรเนี่ย เอาคีบใหม่ดิ เกิดอะไรขึ้นนะไม่รู้ ต่อไป ตัวบนนะ ตัวบนคือตัว T ใช่ไหม ตัว T เวลาที่เราจะวัด ตัว W คือตัว power ของมันหน่วยเป็นวัตต์ ส่วนตัว WH ก็คือตัวกำลังไฟฟ้า ส่วนตัว mAh มิลลิแอมป์เอาเป็นตัวความจุ ของแบตเตอรี่ตัวนี้ว่ามันมีความจุเท่าไหร่ ทีนี้ เรากำลังต่อถ่านลิเธียม 3.7 โวลต์นะฮะลิเธียม Li-ion 1685 18650 นะครับ ขนาดความจุนะฮะ 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เวลายังไม่เดินครับเนื่องจากว่าเรายังไม่เสียบโหลดก็คือหลอดไฟ ค่าที่อ่านได้ก็คือ 5.06 โวลต์ กระแส 0.00 แอมป์ โหมดที่ 1 อุณหภูมิก็ได้ 34 องศา เวลา 00 W ก็คือกำลังนะครับ ตอนนี้ 0 วัตต์ ทีนี้การใช้งานพลังงานของ อุปกรณ์อยู่ที่ 0.00 วัตต์อาว แล้วก็ความจุของถ่าน ที่เราจะวัดได้ว่ามันจุเท่าไหร่มิลลิแอมป์อาวนะครับ ทีนี้เราก็จะเสียบนะเราก็จะเริ่มนับเวลานะทีนี้
ที่ ไหน
ไปคุยกับข้างล่าง
ใช้กระดาษปิดนะ ตอนนี้ เสียบเข้าไปละมีโหลดแล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ไฟ USB นะ กินกระแสอยู่ที่ 110 มิลลิแอมป์นะ นี่คือไฟนะ นี่คือไฟ เวลาเดินไปแล้ว 25 วินาที ตอนนี้ใช้ไป 0.55 วัตต์ คำนวณแล้วนะ คำนวณแปลงจากใช้สมการ P เท่ากับ VI นะ ได้ 0.55 วัตต์ ตอนนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าไป 0.04 วัตต์ชั่วโมง นะ เราจะมาดูกันนะครับว่าจริงๆถ่านตัวเนี้ย มันความจุ 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมงจริงๆหรือเปล่านะครับ หรือมันใกล้เคียงหรือเปล่าเพราะว่ามันจะต้องคิดค่าสูญเสียไปที่ตัว USB tester ด้วยแล้วก็สูญเสียอยู่ตรงบอร์ด ตรงโมดูลชาร์จด้วยเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว step up module นะฮะ มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพลดลง แต่มันจะลดลงยังไงก็ไม่ควรต่ำกว่า 80% นะครับ แต่ส่วน USB tester ตัวนี้ตัวผู้ขายตัวสเปคของมันบอกว่า โวลต์มันจะ drop ไปที่ประมาณ 200 มิลลิแอมป์ 200 มิลลิโวลต์ก็คือ ถ้าเราอ่านโวลต์ได้ 5 โวลต์ มันก็จะวัดได้อยู่ที่ 4.9 4.98 4.98 โวลต์ นะ drop ไปประมาณ 200 มิลลิโวลต์ใช่ถูกต้อง ถูกไหมเมื่อกี้ผมพูดถูกหรือเปล่า อ๋อเขาบอกว่า 200 มิลลิโวลต์ ประมาณ 4.8 แต่วันนี้มันก็ drop ไม่ค่อยเยอะเมื่อกี้พูดผิดนะฮะ ก็คือ drop ไปที่ 0.2 0.2 ใช่ 0.2 0.2 โวลต์ใช่ใช่ 0.2 โวลต์ ก็ 4.8 โวลต์ก็ไม่ drop นะฮะ ไม่ drop ไม่ drop แล้วเราจะมาดูกันนะว่า นี่เวลาผ่านไป 2 นาทีแล้วนะฮะ นี่เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพถ่าน Lithium Ion Ultrafire 3.7 โวลต์ขนาดความจุ 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ว่าที่จริงมันมีความจุเท่าไหร่กันแน่นะครับ นะ 0.11 แอมป์ก็คือเป็นกระแสที่หลอดไฟ LED ตัวนี้ดึงไปใช้งานนะครับ 36 องศาตัวนี้ก็คือ อุณหภูมิ อุณหภูมิของอุปกรณ์ที่เรากำลังวัดอยู่นะ เวลา กำลังไฟฟ้ากำลัง 700 วัตต์ แล้วก็ 0.026 วัตต์อาวเป็นกำลังไฟฟ้า แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น 5 มิลลิแอมป์ชั่วโมงเป็นความจุเป็น capacity นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ ผ่านมา 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผ่านมา 1 ชั่วโมงแล้ว 5.03 โวลต์มาเดิม แต่ว่าตัวแอมป์ ที่จ่ายเข้าหลอดไฟ LED จะเพิ่มขึ้นจาก 0.11 0.14 ขึ้นเป็น 0.1617 เนื่องจากว่ามีอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ จากที่เราเริ่มต้นในการก็คือ 34 องศา นี่เป็น 42 องศาแล้วนะครับ อาจจะมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ที่ทำให้ หลอดไฟ USB เริ่มกินกระแสมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ ถ่านจ่ายออกมาแล้วนะครับ จ่ายกระแสออกมาแล้ว นี่ จ่ายที่ว่าจ่ายความจุนะจ่ายออกมาแล้ว 152 มิลลิแอมป์ชั่วโมง อันนี้คือกำลังไฟฟ้าหรือตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้ก็ได้จ่ายออกมาแล้ว 0.757 วัตต์อาวนะครับ จ่ายออกมาแล้ว แต่ตัวนี้ที่เราจะดูกัน 152 มิลลิแอมป์ชั่วโมงนี่แหละ ว่ามันจะใกล้เคียงตัว 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมงแค่ไหนนะครับ อีก 1 ชั่วโมงเรามาดูอีกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ 2 ชั่วโมง 4 นาทีนะครับ การกินกระแสของหลอดไฟยังอยู่ที่ 0.15 แอมป์นะครับ โวลเตจ ยังคงที่อยู่ที่ 5.03 โวลต์นะครับ อุณหภูมิของอุปกรณ์อยู่ที่ 42 องศา ตอนนี้ใช้ พลังงานไฟฟ้าไปแล้ว 1.35 วัตต์อาวนะครับ ผ่านไป 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ โวลเตจก็ยังนิ่ง ๆ อยู่ 5.03 กระแส consumption ของหลอดไฟก็ยังต่อเนื่อง แกว่งอยู่ที่ 0.14 ถึง 0.17 ตอนนี้ใช้ พลังงานไฟฟ้าไปแล้ว 1.9 วัตต์ชั่วโมงนะฮะ โอเค USB LED ไฟดับแล้วครับ เราปล่อยให้มันดับไปเลยครับว่าผมออกไปทำธุระข้างนอก แต่ว่าเราสามารถดูได้ว่าก่อนที่มันจะดับไปเนี่ย มันใช้เวลาเท่าไหร่ แล้ว มันใช้ consumption ในการ เอาถ่านมาใช้แสงสว่างเท่าไหร่นะครับ โดยผมจะเอา USB tester ตัวนี้ไปเสียบกับ power bank เพื่อให้มันอ่านค่าล่าสุดที่มันก่อนจะดับนะครับ โดยถอดโหลดออกนะครับ โหลดก็คือหลอดไฟเป็นโหลด ปึ๊บ เอาตัวนี้ครับ จะมาวัดค่ากัน อ่านได้เท่าไหร่ สรุปคือ มันสามารถเปิดไฟได้ที่ 4 ชั่วโมง 32 นาทีนะ โดยใช้ พลังงานไฟฟ้าไป 2.937 วัตต์ชั่วโมง แล้วก็ ดึงความจุออกจากถ่านไปจนหมดเลย เหลือ 590 มิลลิแอมป์ชั่วโมง แต่ถ่านจริงๆมันอาจจะยังไม่หมดนะครับ เพราะว่า ตัวโมดูลตัวเนี้ย มันมีคุณสมบัติอยู่ว่าถ้า voltage ต่ำกว่าค่าที่มันตั้งไว้เซตไว้เนี่ย มันจะไม่ยอมให้จ่ายไฟขาออก ถ่านตัวนี้อาจจะเหลือ voltage สัก 3 ก็ได้3 ก็ได้ เพราะฉะนั้น เราจะใช้กำลังไฟฟ้าไปทั้งหมด 2.9 วัตต์ชั่วโมง แสดงว่าเมื่อเรามาดูที่ บรรทัดล่างสุดนะฮะบรรทัดล่างสุดบรรทัดนี้ บรรทัดล่างสุดบรรทัดนี้ บรรทัดล่างสุดบรรทัดนี้ 590 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ก็เสมือนว่าถ่านตัวเนี้ย มันสามารถจ่ายไฟได้แค่ 590 มิลลิแอมป์ชั่วโมงเท่านั้น ทั้งที่เขียนมาที่ 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ซึ่งมันต่างกันเยอะมากเลยนะครับ ต่างกันเยอะมากเลย สามารถถ่านกึ่งก้อนที่มีความจุ 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง สามารถจ่ายไฟให้กับ หลอดไฟ USB ที่ มีค่า consumption อยู่ที่ 140 มิลลิแอมป์ถึง 170 มิลลิแอมป์ ใช้เปิดไฟให้มันได้ 4 ชั่วโมงครึ่ง 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ 4 ชั่วโมงครึ่ง โดยใช้พลังงานไฟฟ้าไปประมาณ 3 แล้ว 3 วัตต์ชั่วโมงแล้วกัน โอเค ทีนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเลือกใช้ถ่านนะ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาถ่าน Panasonic มาทดสอบดู เดี๋ยววันนี้เราจะชาร์จถ่านตัวนี้ ให้เต็มอีกรอบนึง ชาร์จให้เต็มอีกรอบนึง แล้วเราก็จะมาเปิด USB อีกรอบนึง เปิดให้มันจนดับอีกรอบนึงเหมือนเดิมเลยนะครับ ดูว่ามันจะเปิดได้นานถึง 4 ชั่วโมงครึ่งเหมือนเดิมไหม โอเคครับ ตัวนี้ผมลองเช็ค voltage ถ่านนะครับ voltage ถ่านที่หลังจากที่ไฟมันประดับไปแล้วนะว่าในถ่านเนี่ยยังเหลือแรงดันอยู่หรือเปล่านะครับ โดยผมใช้ หัวแจ็คตัวเมียเนี่ยตัวเนี้ยที่ผม DIY ขึ้นมานะฮะ กับหัวคีบนะครับ ผมก็ ต่อตรงเข้ากับตัว USB tester ตัวนี้เลยนะ เพราะมันสามารถวัดโวลต์ได้ จึ๊บนะจึ๊บ โอเคสรุปคือถ่านตัวนี้ เหลือแรงดันอยู่ที่ 3.4 โวลต์นะครับนะแรงดันอยู่ที่ 3.4 โวลต์ 3.45 โวลต์แสดงว่า เมื่อแรงดันมันต่ำปุ๊บตัวโมดูลตัวนี้มันก็จะไม่ทำงานละ ก็จะไม่ทำงานนะ โมดูลตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน แต่ว่าเรายังมีถ่าน ยังเหลือ พลังงานไฟฟ้าอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่นะ เราจะต้องเอา อุปกรณ์ไฟฟ้าที่รองรับ voltage ที่ประมาณ 3 โวลต์เนี่ยมาทดสอบอีกทีหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรว่า เราต้องการใช้ถ่านพวกนี้ไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้า กับพอร์ต USB 2.5 ไม่ใช่ USB 2.0 ที่เป็นพอร์ต 5 โวลต์อยู่แล้ว เมื่อมันต่ำกว่าแล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่สามารถจ่ายได้เราก็สิ้นสุดกันเลยครับ ก็ถือว่าถ่านเนี่ยต้องไปอัดประจุใหม่ โอเคนะ นี่คือเช็คแล้วนะว่าถ่านเหลือแรงดันอยู่ที่ 3.45 โวลต์นะครับนะโอเค
อันนี้เราชาร์จ แบตเตอรี่ลิเธียม 18650 เต็มแล้วครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 2 ครับ เราจะ test กันยาวๆเลยนะครับ เปิดทิ้งไว้ว่า มันจะใช้เวลากี่ชั่วโมง แล้วมันจะใช้พลังงานเท่าไหร่ในการเปิดหลอด USB 2.0 5 โวลต์ที่กินกระแสประมาณ 140 มิลลิแอมถึง 170 มิลลิแอม เราจะมาลองกันนะครับ
เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับ นี่เราก็จะเริ่ม ตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะครับ เราจะเซต การทดสอบครั้งนี้ไว้ที่โหมดที่ 2 นะครับ ไว้ที่ setting ที่2นะคือตัวนี้นะครับ setting ที่2 setting ที่ 2 ตอนนี้ แรงดันอ่านได้ 5.06 กระแสยังไม่ขึ้นนะครับ เวลาก็ยังไม่ได้จับ เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เสียบโหลดคือหลอด ไฟ LED เรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม เสียบหลอดไฟเนี่ยเข้าไปเลยนะฮะ ตอนนี้เราเสียบหลอดไฟ LED เข้าไปกับตัว USB tester แล้วครับ เวลาเดินมาที่ 13 วินาทีแล้วนะครับ ตอนนี้กระแส drop อยู่ที่ 5 ไม่ใช่กระแสครับ voltage drop ที่ 5.04 กระแสขึ้นมาที่ 0.14 แอมป์นะหรือ 140 มิลลิแอมป์ อุณหภูมิวัดอยู่ที่ 32 องศา
กำลังอยู่ที่ 0.07 นะฮะ กำลังไฟฟ้าในกำลัง ส่วนนี้คือพลังงานไฟฟ้า วัตต์ชั่วโมง แล้วนี่คือความจุ 1 มิลลิแอมป์ชั่วโมงครับเราจะปล่อยไปเลยนะครับ ว่าจะใช้เวลานานสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
แต่เราปล่อยให้ไฟดับแล้วนะครับนี่คือครั้งที่2ที่เราทดสอบกัน ปล่อยให้ไฟมันดับแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่า รอบนี้ เราสามารถเปิดไฟ LED USB ตัวนี้ ได้กี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้าไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะเอา USB tester ตัวนี้ไป เสียบกับ power bank ครับเพื่อที่จะอ่านค่านะครับ ตอนนี้ เอามา เสียบกับ power bank นะเพื่อที่จะอ่านค่านะครับ เราใช้ เมื่อกี้เราใช้งานในการเปิดไฟ USB LED ไปได้ที่ 4.4 ชั่วโมงกับ 38 นาทีนะฮะ ใช้ พลังงานไฟฟ้าไป 2.56 วัตต์ชั่วโมง แล้วก็ดึงความจุเอามาใช้ใน หลอดไฟนี้อยู่ที่ 515 มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ มาเปรียบเทียบดูกับครั้งที่ 1 สิครับว่าครั้งที่ 1 เท่าไหร่ ครั้งที่ 3 มันเทียบ 10มันจะสาว USB tester ตัวนี้จะเซฟได้ 10 นะครับ ครั้งที่ 1 ได้ 4 ชั่วโมง 32 นาที ใช้พลังงานไฟฟ้าไป 2.937 วัตต์ชั่วโมง แล้วก็ มี capacity ที่ดึงไป 590 มิลลิแอมป์ชั่วโมง เห็นไหมครับว่า หลอดไฟ 1 หลอดหลอดนี้ ที่กินกระแสอยู่ที่ 140 มิลลิแอมป์ในสภาวะปกติก็คือที่ไม่มีอุณหภูมิที่ 32 องศา แต่ถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมันก็จะกินกระแสที่ 150 ถึง 170 มิลลิแอมป์จะสามารถใช้กับถ่าน ลิเธียมไอออน 18650 Ultrafire ตัวนี้ที่มีความจุ battery 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมงเนี่ยได้ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง ก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าถ่านก้อนนี้ คู่หนึ่งประมาณสัก80 บาท 90 บาท รวมส่งก็ประมาณ100ก้อนละ 50 บาท ใช้เปิด USB LED ได้ 4 ชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าโอเคไม่ขี้เหร่มากครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาทดสอบถ่านยี่ห้อใหม่นะครับ แต่ว่าถ่านก็ยังมี ไฟเหลือเหมือนเดิมครับเหมือนที่เราเทสกันครั้งก่อน แต่ว่าไฟที่มันเหลือเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะมาใช้งานกับ USB 5.0 ได้ โอเคครับ หลังจากที่เรา เปิดใช้งาน หลอดไฟ LED นะฮะครั้งที่ 2 จนไฟดับนะครับ ก็คือ หลอดไฟตัวนี้ฮะ จนไฟดับไป ทีนี้เราจะมาเช็คดูว่า โวลต์ของถ่านตัว UltraFire ตัวนี้เหลือโวลต์เท่าไหร่นะครับทำไมถึงไม่สามารถ จ่ายไฟให้ตัว LED USB ได้นะครับ เห็นไหม โวลต์จะเหลือ 3.42 โวลต์นะฮะ แล้วครั้งล่าสุดที่เราทดสอบ จนมันหมดก็คือครั้งที่2นะฮะ นี่คือครั้งที่ 1 เรา สามารถเปิดไฟได้นาน 4 ชั่วโมง 32 นาทีนะฮะ ใช้ไฟไปทั้งหมด 2.9 วัตต์ชั่วโมง ความจุที่ดึงออกไปคือ 590 มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ ที่เข้าไปในหลอดไฟนะ ครั้งที่ 2เราใช้ไฟไป 485 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้ไป 2.3 วัตต์อาว ใช้ไฟน้อยกว่านะฮะ ใช้ไฟได้น้อยกว่า เปิดไฟได้ 4 ชั่วโมง 32 นาที เท่าๆกัน ผมสันนิษฐานนะ เหตุที่เปิดได้เท่ากันแล้วใช้ไฟน้อยกว่า อาจจะเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิครับ เกี่ยวกับอุณหภูมิ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมทดสอบตอนกลางคืน บางอันทดสอบตอนกลางวันนะ มีเรื่องอุณหภูมิ เพราะน่าจะเป็นเรื่องอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าเป็นการสูญเสียในระบบที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ โอเค ทีนี้ เราก็ได้ข้อสรุปแล้วแหละครับว่า ถ่าน UltraFire ตัวนี้ที่มีความจุ 9,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง 18650 ขนาด 3.7 วัตต์ ขนาด 3.7 โวลต์ สามารถ จ่ายไฟให้กับ ตัว หลอดไฟ LED USB ตัวนี้ที่มี consumption อยู่ที่ 140 มิลลิแอมป์ที่กินกระแสที่ 140 มิลลิแอมป์จะสามารถเปิดให้ตัวนี้สว่างได้ทั้งหมดนะครับ ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง ใช้ไฟไปประมาณ 2.3 ถึง 2.9 วัตต์ชั่วโมงนะครับ หรือดึงความจุเข้าไปใช้ในหลอดไฟหลอดนี้ประมาณ เกือบเกือบ 500 มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ 2.3 วัตต์ชั่วโมง หรือ 2.9 วัตต์ชั่วโมงเนี่ย ไม่ถึง 1 หน่วยไฟนะครับ 1 หน่วยไฟจะอยู่ที่ 1 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ 1 หน่วยไฟ อันนี้ไม่ถึง 1 หน่วยไฟเลยนะครับ ถือว่าประหยัดไฟพอสมควรนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้ใช้ในการทดสอบนานพอสมควร แล้วก็มารวบรวมกัน เราจะมีคลิปดีๆมาทดสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เล็กๆที่เป็นอุปกรณ์ดีมาให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ